สวัสดีค่ะ สวัสดีสุผู้สุคนเนาะค่ะ มาพบมาพ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะ กับอันมื้อนี้เนาะ <laughs> หนาวเนาะค่ะ มื้อนี้อันพาออกมาย่างเล่นข้างนอกเนาะค่ะ มื้อหนึ่งผ่านไปเนาะค่ะ อัน <laughs> ที่ว่าสามีทิ้งไว้ให้อยู่กับปู่กับย่าเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ภาษาอิตาลีก็เว้าบ่เป็นเนาะค่ะเนาะ อันมื้อนี้ฝนบัดบ่ทันตกอยู่เนาะค่ะ แต่ว่าอากาศหนาวหนาวเนาะค่ะ อันก็เลยพาออกมาย่างเล่นเนาะค่ะ ออกมาย่างเล่นชมบรรยากาศข้างนอกเนาะค่ะ โอ้ย เบิ่งสภาพอัน <laughs> อยู่แต่ในเฮือนหลาย สูบแต่ควันยาสูบหลายแล้วก็สิตายเจ้าของเนาะค่ะเนาะ อันก็เลยออกมาย่างเล่นแน่เนาะค่ะเนาะ เป็นจั่งใดกันเนาะค่ะ สบายกันดีบ่เนาะ สุผู้สุคนเนาะ อันก็สบายดีเนาะค่ะเนาะ นี่อันนั้น อันมาย่างเล่นในหมู่บ้านนี่ล่ะค่ะ ย่างออกมาแป๊บเดียวมาสูดอากาศบริสุทธิ์เนาะค่ะ ฝนมันบ่ตกนำ อันก็เลยมาย่างเล่น เบิ่งเด้อ อันสิพาเบิ่งเนาะ หม่องอันมาย่างเล่นเป็นตามาย่างเล่นคือหยังนี่ งามดีเนาะค่ะเนาะ นี่เบิ่งติล่ะ ดอกหม่องดอกไม้เนาะค่ะ ดอกไม้ ดอกไม้กำลังอันนั้นออกดอกออกหยังเนาะค่ะเนาะ อากาศดีดี นี่ถัดไปนี่ก็สิเป็นอันนั้นเนาะค่ะ เป็นสวนองุ่นนี่ สวนองุ่นเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเป็นสวนองุ่นในนี่ เพราะว่าในนี่น่ะ มันเป็นโรงงานไวน์เนาะค่ะ ของประเทศ ของอยู่ในนี่แหละ ของอยู่ในซิมิยองเนเนาะค่ะเนาะ โรงงานไวน์ เดี๋ยวอันสิพาย่างไปเบิ่งเนาะค่ะ ว่ามันชื่ออิหยังเนาะ อันบ่ฮู้กัน เขาบอกว่ามันเป็น นี่โรงงานที่เห็นนี่มันเป็นโรงงานไวน์ อันขอใส่ผ้าปิดปากก่อนเนาะค่ะ เพราะว่ากฎหมายอิตาลี เบิ่งอันสิพาเบิ่งแหน่ บ้านเฮือนเขางามงามเนาะค่ะเนาะ พี่น้องเนาะ อันขอใส่ผ้าปิดปากเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ากฎหมายอิตาลีคือว่าคันเฮาออกย่างข้างนอกก็ต้องใส่ผ้าปิดปากเนาะค่ะ นี่ พาออกมาย่างเล่นข้างนอกเนาะ นี่สวนองุ่นในนี่เนาะค่ะเนาะ เบิ่งอันพาเบิ่ง ย่างเที่ยวย่างเล่นเนาะค่ะ มื้อนี้เนาะ อันพาย่างเที่ยวเล่นข้างนอกเนาะค่ะ มีหม่องย่างหลายหลายหลายหม่อง มีแต่หม่องงามๆ เป็นตาย่างเนาะค่ะ <laughs> ฝนบ่ตกก็เป็นตาย่างอยู่เนาะค่ะ มื้อนี้ฝนบ่ทันตกอยู่ นี่ที่เห็นนี่เป็นโรงงานเนาะค่ะ เป็นโรงงานนั่น ที่เขาเฮ็ดไวน์องุ่นเนาะค่ะ เดี๋ยวจักหน่อยอันสิพาไปย่างไปเบิ่งทางพุ้นเนาะค่ะ ว่ามันชื่อแบรนด์อิหยังเนาะ อยู่ซิมิยองเนนี่แหละเนาะค่ะเนาะ เขาบอกว่าขึ้นชื่อเสียงเนาะค่ะเนาะ นี่ มาเมืองในสวนองุ่น สวนองุ่นแล้วก็ฟังปูน ฟังข้างโรงงานข้างโรงงานไปฟังปูนก็สิเป็นสวนองุ่นอีกเขาวันนั้นเนาะค่ะ เขาเฮ็ดองุ่นแล้วก็เขาสิเอาเขาเฮ็ดไวน์เลยเนาะค่ะเนาะ เนี่ยพาเมือง สวนองุ่น ใบมันกำลังจะออกน้อยๆเนาะค่ะเนาะนี่ งามดีตะละ กลางๆก็มีดอกหญ้าดอกไม้เหลืองๆเนาะค่ะเนาะ นี่ พาชมสวนองุ่น แล้วก็โรงงานไวน์เนาะค่ะนี่โรงงานไวน์ข้างใน เดี๋ยวอันสิพาย่างไปเมืองทางหน้าโรงงานเนาะแต่ว่าอันบ่เข้าไปดอกเนาะค่ะเพราะว่าอันสิเมืองแค่หน้าโรงงานเนาะ ว่ามันซื้ออีหยังนะเนาะแบรนด์ของมันเนาะค่ะ เขาบอกว่า มีชื่อเสียงเนาะค่ะของซีมิยองเนนี่แหละเนาะค่ะเนาะ เมืองที่ล่ะสนามเด็กเล่นเด็กน้อยเนาะ <laughs> คันมีลูกก็พาลูกมา พ่อพาลูกมาหายางเล่นอยู่เนาะค่ะเนาะมาพา เด็กน้อยมายางเล่นมาหยัง ดอกไม้กำลังออกดอกเนาะค่ะ อันบ่ได้เอาขากล่องมาเนาะ <laughs> งามคักเลย พอดีอันนั้นใส่มือถ่ายเอานะคะ โอ้ยพี่น้องมีต้นไผ่น้องค่ะ พี่น้องเห็นต้นไผ่วะนี่ไผ่น้อยวะนั้น มันนั่น มันมีไผ่ไม่มีอันนั้น มันมีหน่อใหม่บ่เนาะนี่ เขาเอิ้นไผ่น้อยบ่นี่ อันโมกัน มึงแน่ต้นไผ่ ไผ่แบบนี้มันมีหนอบ่เนาะค่ะ พี่น้องเนาะ เมืองพาเขาไปเมืองก่อน อย่าฝ่าไปใส่แล้วค่ะเดี๋ยวอันสิพาไปเมืองในหนาโรงงานไว้อะเนาะ คือพอเห็นมีหนอเนาะเนี่ย <laughs> ไผ่หน่อยมั้งเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าหนาช่วงที่หนอมันออกมันก็อาจจะมีหนออยู่มั้งเนาะค่ะเนาะ ต้นไผ่หน่อย ต้นไผ่อยู่ประเทศอิตาลีเนาะค่ะ เมืองแน่สวนนั่นสวนเล่นเด็กหน่อยเนาะ <laughs> ดีละ ตาหักดีตะละ ช่วงนี้เขาบ่ทันตัดหญ้าเนาะค่ะ เพราะว่าอันนั้น ดอกไม้มันกำลังออกดอกเขาก็เลยจงไว้ก่อนเนาะค่ะเนาะในสวนสนามเด็กเล่นเด็กนอกเด็กน้อยเนาะ เพราะว่า ไว้เพื่อความสวยงามก่อนเนาะค่ะ เดี๋ยวจักหน่อยนี่เนี่ย อันสิพาย่างไปเมืองข้างหน้าอันนั้นเนาะ มึงเด้เฮือนเขาแต่ละหลังเนาะมีแต่เฮือนงามๆเนี่ย ย่างไปเมืองข้างหน้าโรงงานไวน์เนาะค่ะ ว่ามันซื้อหยังเนาะ <laughs> เดี๋ยวนั่งพักผ่อนก่อนเนาะค่ะนั่งเล่นก่อนแป๊บนึงเนาะค่ะบ่มีไผดอกมีแต่อันอยู่ผู้เดียว <laughs> เขาอยู่ในเฮือนกันเมิดแม้มันหนาว อันออกมาสูดอากาศบริสุทธิ์เนาะค่ะอยู่ข้างในเฮือนหลายกะ ถือกินยาสูบหลายสิตายเจ้าของ <laughs> เมืองติละ ปากแหละปากดำเหมือนเนาะค่ะเนาะ เมืองแน่อากาศเป็นตานั่งจะว่าเนาะเป็นตานั่งเล่นจะว่านี่ เดี๋ยวจักหน่อยอันสิพายางไปเมืองอันนั้นหนาโรงงานไวน์ในหันเนาะค่ะเนาะ ที่ไวน์ขึ้นชื่อเสียงของอันนั้นของซีมิยองเนนี่แหละเนาะค่ะเนาะ เขาปลูกแล้วก็เฮ็ดเองเขาแล้วก็ขายเองมีบริษัทขายเองเขาเลยเนาะค่ะ มื้อนี้อันกับพาออกมาย่างเล่นข้างนอกนะคะชมบรรยากาศข้างนอกพอดีฝนบ่ทันตกนะคะเนาะก็เลย ถือโอกาสมาย่างเล่นมึงแน่พี่น้องเฮือนเขาแต่ละหลังเนาะ มีแต่เฮือนงามๆเนาะค่ะเนาะ นี่ มันนี้ทางคนก็มีเนาะบน เมืองซิมิยองเนเป็นเมืองอันนั้นเนาะค่ะเป็นเมืองท่องเที่ยวเนาะค่ะ เป็นเมืองที่มีนักท่องเที่ยวมาท่องเที่ยวหลายเนาะค่ะเพราะว่ามันสิมีอัน เมืองเก่านำเนาะค่ะเขาก็สิมาอันนั้น เขาก็สิมาอันนั้นมาเที่ยวมาหยังกันเนาะค่ะเมืองเก่าซิมิยองเนนั่นแหละเนาะค่ะที่ว่าอันเคยลงวิดีโออยู่เทื่อนึงอัน780กว่าปีเนาะค่ะเนาะเมืองเก่าซิมิยองเนเนาะ เดี๋ยวอันสิพายางไปเมืองทั้งพุ่นจังหน่อย ไปเดี๋ยวอันพายางเนาะค่ะ ยางเนาะ ไปอันพายางไปเมืองอยู่หนาโรงงานเนาะค่ะว่ามันซื้ออหย่างเนาะค่ะเมืองแน่ เป็นตา ย่างเล่นจะว่า ดอกไม้กำลังงามเลยเนาะค่ะเนาะโอ้ยงามคักเลย <laughs> เหลือใจเหลือใจ ย่าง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  เปิด เมืองดอกไม้งามคักเลย <laughs> สีเหลืองสีชมพูสีขาวเนาะค่ะเนาะ ประแดมีหอนนก <laughs> นี่ อันหนึ่งอันก็สิอ่านบ่ออกดอกเนาะค่ะว่ามันชื่ออหย่างเนาะ เด้หน้าโรงงาน ย่างบ่เอ้ยอ่านบ่ออกว่ามันชื่อหยังเนาะค่ะเนาะ แต่เขาบอกว่ามันเป็นนั่นเราสามารถเข้าไปเยี่ยมชมมันนั่น แล้วก็เข้าไปซื้อได้เนาะค่ะเนาะ เด้ งามดีเนาะ ซื้อหยังอันบ่ฮู้เนาะค่ะอันเคยเข้าไปอยู่เทื่อนึงเนาะเขาไปเยี่ยมชมแต่ก่อนเนาะค่ะเนาะ ซื้อหยังดอกนั้นอ่านเอาเนาะค่ะเนาะผู้ใดอ่านภาษา ออกเนาะค่ะภาษาอิตาลีออก เดี๋ยวอันสิพาย่างลงไปทางนี้ดีกว่า ย่างเล่นทางนี้เนาะ ย่างเล่นทางสวนองุ่นทางพุ้นดีกว่าเนาะค่ะ บรรยากาศดี ย่างเล่นนำกันเนาะค่ะเนาะ แน่ งามงามเนาะค่ะ อากาศดีอีหลี แต่ว่าอันบ่เห็นคนออกมาย่างเนาะค่ะเนาะ แปลกแฮง <laughs> โอ้ย นกน้อย นกน้อย คันมีลูกน้อยนะ กำลังปี 2 ปีเนาะ พาออกมาหาเล่นเนาะ พู้นอันหม่องทางพุ้นเขาก็มีหม่องให้เด็กน้อยเล่น แต่ละอันนั้น แต่ละอีหยังอันนะเขาเอิ้น แต่ละเรสซิเดนต์เนาะค่ะ แต่ละหมู่บ้านในหมู่บ้านก็สิมีหม่องให้เด็กน้อยเล่นออกกำลังกายก็มีเนาะค่ะเนาะ มีหลายอย่างหลายอย่าง พู้นอันสิพาย่างไปทางพุ้นดีกว่า บ้านงามงามเลยเนาะค่ะ แต่ละหลังเนาะ มีแต่หลังงามๆ ชมบรรยากาศซิมิยองเนด้วยกันนะคะเนาะ ซิมิยองเนก็ใหญ่เนาะค่ะ แต่ละหม่องก็ชื่อแตกต่างกันเนาะค่ะ อันบ่ค่อยฮู้ปานใดดอก แต่ว่าอันก็สิพาย่างเล่นย่างชมไปเรื่อย เบิ่งอันสิพาเบิ่งในหั้นอีกก่อนนี่ น้อยๆ ในหั้นเนาะ หม่องสนามเด็กเล่นเด็กน้อยเนาะค่ะเนาะ นี่ เบิ่งแหน่ คันมีลูกเนาะ พาลูกมาเล่นเนาะค่ะ เด็กน้อยคือสิมักขนาดละ คือทางท่าทาง โอ้ย เหลือใจเด้เนาะ ดอกไม้งามคักเลย <laughs> เขาบ่ตัดหญ้าก่อนเนาะค่ะ เพราะว่าดอกไม้มันกำลังงามเนาะค่ะ ช่วงนี้เนาะ นี่แต่ละเรสซิเดนต์ก็สิมีหม่องให้เด็กน้อยเล่นเนาะค่ะเนาะ เบิ่งแหน่ สนามเล่นเด็กน้อย พู้นทางพู้นไปก็สิเป็นทะเลสาบแล้วก็ภูเขาเนาะค่ะเนาะ งามอีหลี เป็นเมืองที่ติดกับอันนั้น ติดกับทะเลสาบกาด้า แล้วก็ซิมิยองเนเนาะค่ะ แล้วก็มีเมืองเก่าที่สวยงามเนาะค่ะ คนก็เลยมานักมาท่องเที่ยวหลาย โดยเฉพาะหน้าร้อนเนาะค่ะเนาะ เขาพากันมาเล่นน้ำ แล้วก็มาชมมันนั่นเมืองเก่าเนาะค่ะ พวกนี้สนามให้เด็กน้อยเล่น <laughs> อ๋อ หรือว่าโควิดเขาก็เลย เบิ่งแหน่เขาอันนั้นแดงๆ เชือกแดงๆ เขาบ่ให้เด็กน้อยลงมาเล่นมั้ง เพราะว่ามันเป็นโควิด ช่วงสถานการณ์โควิด เด็กน้อยก็เลยมาเล่นบ่ได้ ย่างเล่นย่างเลาะเล่นนำกันเนาะค่ะ เป็นตาอยู่ดีตัวละเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศ บรรยากาศ พู้นทั้งหมู่บ้านทั้งพู้นเนาะค่ะ พู้น พู้นไปทั้งพู้นก็สิมีสระน้ำขนาดใหญ่นำเนาะค่ะเนาะ เวลาช่วงหน้าร้อนมีปาตอกปาร์ตี้เนาะค่ะ <laughs> อาทิตย์ละเทื่อแบบนี้นะคะ คนเต็มหมดเนาะค่ะ ชิงช้า ชิงช้า บรรยากาศดีดี โอ้ ในนี่ก็สิเป็นสนามบาสเนาะค่ะ สนามบาสในเรสซิเดนซ์นี่ล่ะเนาะค่ะ ในหมู่บ้าน ข้างหน้าน่ะเป็นสนามบาส แต่ว่าช่วงนี้อิหยังเขาก็ปิดหมดเนาะค่ะ <laughs> เด็กน้อยก็ออกมาเล่นบ่ได้ เล่นข้างนอกอิหยังบ่ได้ บรรยากาศดีดีเนาะค่ะเนาะ อันเห็นหมามา อันสิย่างหนีก็เห็นหมามา ที่ละบ้านเฮือนเขาแต่ละหลังเนาะ ขอโทษเนาะค่ะ อันขอปิดปากค่ะ จั่งใดกะวิดีโอนี้ อันก็สิขอจบแค่นี้เนาะค่ะเนาะ อันก็พาออกมาย่างเล่นนอกบ้านซื่อๆเนาะค่ะ มาสูดอากาศบริสุทธิ์ มาชมสวนองุ่น แล้วก็ชมโรงงานไวน์นำเนาะค่ะ ของประเทศซิมิยองเน แต่ว่า <laughs> พาชมแต่ข้างหน้าเนาะค่ะ ตั้งแต่ก่อนน่ะ ตั้งแต่เข้าไปเมืองเคยถามอยู่ว่าถ่ายวิดีโอได้บ่เนาะค่ะ ตั้งแต่มาหน้าร้อนปีที่แล้ว เขาบ่ให้ถ่ายวิดีโอเนาะค่ะ ก็เลยบ่ได้ถ่ายวิดีโอข้างในเนาะค่ะ ณ โรงงานไวน์ ก็เลยได้ถ่ายแต่ข้างนอก ตรงนี้เฮือนแต่ละหลัง สีสันเฮือนเนาะ <laughs> ค่ะ จั่งใดก็ขอบคุณหลายๆนะคะเนาะ ที่เข้ามาติดตามแล้วก็รับชมสุขุสุคนเนาะค่ะ ช่วงนี้ก็สิเห็นอันใส่เสื้อสีนี้ดุๆเนาะค่ะ เพราะว่าอันเอาเสื้อแขนยาวมาตัวเดียวเนาะค่ะ บ่อยากซื้อเสียดายเงิน พอดีอันนั้น พอดีพ่อใหญ่นิกอันนั้นเนาะค่ะ พ่อใหญ่นิกกลับสวิตว่าให้พ่อใหญ่นิกเอาเสื้อแขนยาวมาให้อันนำเนาะค่ะเนาะ เสียดายเงิน พุ้นนะ ฝนเริ่มตั้งเค้าละ พอดีละ กลับบ้านกันเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆ ผู้ที่ติดตามแล้วก็รับชมสุขุสุคนเนาะค่ะเนาะ พ้อกันวิดีโอหน้าค่ะ